สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาพาคุณผู้ชมมาชมดอกไม้นะคะดอกไม้สวยๆวันนี้ ว่าด้วยเรื่องดอกไม้แล้วค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะ เจ้าดอกสวยๆข้างหน้านี้นะคะน้องเขามีชื่อว่าพลับพลึงกาญจน์นะคะ หรือบางคนก็เรียกเป็นพลับพลึงกาญจนบุรีนะคะอ่าคราวนี้ เอ่อได้ข่าวมาว่านะคะได้ มีคนเล่าว่ามันมาจาก เอ่อ คือต้นกำเนิดเนี่ย ซื้อมาจาก กาญจนบุรีเขาก็เลยมาชื่อว่าพลับพลึงกาญจนบุรีแต่ถิ่นกำเนิดจริงๆแล้วไม่ใช่อยู่ที่กาญจนบุรีหรอกนะคะคุณผู้ชมก็ เอ่ออยู่ทางภาคใต้นะคะ คนที่เอามาปลูกคนแรกเลยนะคะเขาบอกว่าอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนำมาจากทางนั้นนะคะแล้วก็มาปลูก เอ่อคราวนี้เสร็จแล้ว เจ้าต้นพลับพลึงกาญจน์นี้นะคะจะไม่เหมือนกับพลับพลึงลิลลี่นะคะคุณผู้ชมไม่เหมือนกันนะคะดอกก็ไม่เหมือนกันนะคะดอกของพลับพลึงกาญจน์เนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ละพลับพลึงลิลลี่นี่ก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม อ่านี่ คราวนี้เสร็จแล้วในช่อดอกเขาเนี่ย เขาจะมีดอกหลายๆดอกแต่ว่าเขาจะบานไม่พร้อมกันคุณผู้ชมเห็นไหมคะจะมีดอกตูมด้วยนี่ดอกตูมแล้วก็มีดอกบานนะคะจะบานไม่พร้อมกันแล้วก็พอสายๆนะคะดอกเขาก็จะหุบ นะคะดอกเขาก็จะหุบเนี่ย บางดอกเริ่มเริ่มเริ่มหุบไปแล้วนะคะเพราะว่าสายๆมากดอกเขาก็จะหุบค่ะเขาจะบานแต่ตอนเช้าๆนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะปลูกมาได้ประมาณสามปี โดยประมาณนะคะอาจจะมีขัดเกินบ้างนิดหน่อยโดยประมาณสามปีอ่ะให้ดูข้างล่างอ้าวมืดอีกเนาะ อ่ะ คราวนี้นี่ มี มีอะไรนะเขาเรียกอะไรมีหน่อมีหัวเล็กๆออกมาแล้วแล้วก็ ขายไปได้เยอะแล้วนะคะคุณผู้ชมที่เขาแตกหน่อออกมาเล็กๆเล็กๆเนี่ย นะคะมีคนแบ่งซื้อออกไปได้เยอะแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่หัวแม่เขาจะใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชมคะ นี่หัวแม่เขาใหญ่มากนู่น ใหญ่จริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้นะถามว่าชอบแดดไหมนะคะคุณผู้ชมตรงนี้ก็ไม่ได้โดนแดดมากนะคะอยู่ข้างๆโรงรถ แล้วก็มีหลังคาด้วยนี่ให้ดูก่อนเลยว่ามันมีหลังคา นี่มันมีหลังคาถามว่าโดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่โดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะแต่เขาก็งามมากเลยนะคะนี่เขาก็งามมากเลยแล้วก็แตกหน่อเยอะแยะเลยเนี่ยค่ะ แตกหน่อเยอะแยะเลยนี่ เห็นไหมคะนี่แตกหน่อเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ก้านดอกเขาจะอวบมากนะคะ เห็นไหมดอกเขาก็จะสมบูรณ์สวยเชดดอกใหญ่มากเลย นี่ นะคะ นี่ใบก็เป็นลักษณะเอ่อลักษณะเป็นคล้ายๆ จะไม่ตรงเลยนะคะ จะเป็นบิดๆนิดนึงนะคะ จะไม่ตรงเป๊ะเลยนะคะ จะออกบิดๆนิดนึงนะคะ ลักษณะใบเขา ปลูกลงดินนะคะนี้ลงดินไม่ได้อยู่ในกระถางนะคะ ถ้าลงดินเนี่ยเขาก็จะให้หน่อให้ดอกให้หัวเล็กๆขึ้นมาได้เยอะนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าการหาอาหารเขาก็จะดีด้วยนะคะ นี่ดอกพลับพลึงกาญจนบุรีหรือพลับพลึงกาญจน์ที่เรียกกันสั้นๆนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่คุณผู้ชม ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็มา เเก็บภาพดอกไม้สวยๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ถ้าบ้านใครมีแล้วยังอยู่ในกระถางแล้วคิดว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ออกหน่อออกออกหัวให้เราสักทีลองเอาลงดินดูนะคะ ลองเอาลงดินดูแล้วก็จะเห็นว่า หัวเขาใหญ่แล้วก็ ออกหัวเล็กๆให้เรา ได้เยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะโอเคค่ะคุณผู้ชมคะก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ